WeTV จับมือ ดีฮับเฮ้าส์ บวงสรวงซีรีส์ Knock out หมัดน็อคล็อคหัวใจ ผลงานจาก WeTV Original ปลุกกระแสมวยไทยสู่สายตาชาวโลกผ่านซีรีส์วาย เรียกได้ว่าแรงตั้งแต่ไพลอตเปิดตัว กับยอดเข้าชมมากกว่า สอง ล้านครั้งภายใน เจ็ด วัน สำหรับซีรีส์เรื่อง Knock out หมัดน็อคล็อคหัวใจ ผลงานจาก WeTV Original กับการกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง ระหว่าง WeTV โดยคุณกนกพร ปรัชญาเศรษฐ ผู้จัดการ WeTV ประจำประเทศไทย และ ดีฮับเฮ้าส์ โดยคุณบอส-อนุสรณ์ ลิ้มประเสริฐ ซึ่งถือฤกษ์ดีต้อนรับเปิดศักราชใหม่แบบปังๆ จัดบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานพระพิฆเนศ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ นำโดยสองหนุ่มเคมีลงล็อก กันเนอร์ และไนซ์ ร่วมด้วยนักแสดงเลือดใหม่ อาทิ ไกด์-กันตพล วิ-วิเศษ แก๊ป-จักริน แพร รวิภา โม โจ้ พลอยยุคล เอิร์ท ธนกฤต นอกจากนี้ยังได้นักแสดงรุ่นเก๋าฝีมืออาชีพ อย่าง ตั๊ก-นภัสรัช และสามารถ พยัคฆ์อรุณ และหนึ่ง มาริษ เคยโสภณ มาร่วมเสริมทัพความสนุกอีกด้วย
ผม
ค่ะ
อ่ะเริ่มที่พี่เจี๊ยบก่อนเลยครับ น็อกเอาท์กับดีฮับโปรเจกต์ไทย
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมมือจับมือกันได้ยังไงคะ
ก็สำหรับโปรเจกต์ Knockout นะคะ ก็เปิดศักราชปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทาง WeTV ก็ได้จับมือกับทาง D Hub House นะคะ ก็โปรเจกต์ Knockout จริงๆ เราปั้นมานะ น่าจะ เกือบเกือบ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง ปีครึ่งนะคะ ก็เอ่อเป็นซีรีส์วายค่ะ ที่เราอยากจะนำเสนอที่เป็นรสชาติใหม่ๆนะคะ แล้วก็เอ่อมีกลิ่นอายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อมวยไทยด้วย ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากจะพาซีรีส์เรื่องนี้ไปเอ่อเผยแพร่นะคะ ให้กับเอ่อแฟนๆซีรีส์วายทั่วโลกค่ะ <laughs>
เรื่องราวของเรื่องนี้มันเป็นยังไง
พี่บอสไหม
ได้ได้อ๋อ
<laughs>
โอเคครับ จริงๆ เรื่อง Knock Knock Out เนี่ยครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักมวยพระเอกทันคนหนึ่งครับที่อ่าทำอาชีพเป็นนักมวย แล้วก็สู้ชีวิตแล้วมีปมบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเองด้วย มาได้เจอกับตัวนายเอกที่ชื่อว่าคีนครับคีนจะเป็นเด็กจบใหม่ที่ไฟแรง แล้วก็จับพลัดจับผลูเข้ามาทำงานเกี่ยวกับวงการมวยทำให้สองคนเนี่ยได้เจอกัน แล้วก็พอเจอกันแล้วอ่ะมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการมวยอีกว่ามันมีมีรายละเอียดอะไรบ้าง รวมถึงชีวิตคู่ของเขามันต้องพบเจอกับอะไรอีกบ้างครับ
แล้วใน part ของนักแสดงล่ะคะการ casting อะไรเงี้ย นานไหมกว่าจะลงตัวเป็นนักแสดงกลุ่มนี้
พี่ยน
ก็ ก็ใช้เราใช้เวลา cast เอาจริงๆก็ไม่ได้คือเรา cast กันเยอะ แต่ว่าช่วงเวลาก็ไม่ได้นานมาก แต่ว่าเรามาลงเอยที่น้องกันเนอร์กับไนซ์กันเนอร์นัสกันแล้วก็ไนซ์บริพัตรซึ่งในโลกของซีรีส์ก็เป็นหน้าใหม่ทั้งคู่ แต่เราเชื่อใน visual แล้วก็เราเชื่อในความสามารถของน้องๆทั้งสองคนก็ก็ตัวเลขที่ที่เราวัดได้อะครับก็อย่างที่ตอนที่เราปล่อย pilot ออกไปเนาะมันก็อ่ามีคนดูแบบเออหนึ่งล้านสองล้านวิวในในในเวลาอันสั้นก็น่าจะเห็นเคมีเคใจของเด็กๆทุกคนกันแล้วก็ฝากน้องไนซ์กับน้องกันเนอร์ด้วยแล้วกันนะครับ
อืม
อย่างผู้กำกับตีรู้สึกไงบ้างกับ teaser ที่ออกไป หลายคนค่อนข้างว้าว
โอเค ก็ค่อนข้างว้าวเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะอ่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณแบบแฟนๆ แล้วก็ผู้ชมที่รอทั้งทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากดูไปอีกเรื่องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ ตั้งใจทำมาก เพราะว่ามันมันมันเป็นอะไรที่เอานักมวยมารวมกับแบบ บี แอล เนอะก็เป็นอะไรที่ น่าสนุกดีพอมารวมกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้คนกำลังให้ความสนใจทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ย
อย่างหลายคนพอเห็นดีหับทำหลายคนจะคาดหวัง เอ็น ซี ว่าบนสนามมวยมันจะเป็นยังไงบนเวที
อุ้ย
เอ็น ซีบนบนสนาม
ก็
pilot ก็ก็เยอะอยู่
มวย
ก็
นะ
ถ้าดูจากตัวอย่างใน pilot ก็ค่อนข้างจะเห็นว่ามันมันจะมีความเป็น erotic หน่อยนิดนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดว่ามันมันด้วยความที่ด้วยด้วย mood and tone ของเรื่องแหละครับ มันเลยทำให้ให้ให้เรื่องนี้จะค่อนข้างแบบเป็นมีมีเรื่องราวความสัมพันธ์โรแมนติก แล้วก็เรื่องราว erotic เพิ่มเพิ่มมากขึ้นจากที่เคยทำมาประมาณหนึ่งเลยฮะ
แสดงว่าใน pilot แค่ แค่นิดเดียว
น้ำจิ้ม
ใช่ ประมาณนึงได้แค่แค่เดี๋ยวพอเต็มเรื่องจะเห็นอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ซึ่งมันก็จะมีมาก แต่ก็จะให้ทุกคนรอดูเนื้อเรื่องด้วยนะฮะ
อ่า แสดงว่าในหัวเรามีภาพแล้ว
มีมีมีครับ เพราะว่าตอนนี้บทก็ค่อนข้างที่จะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละฮะใช่ใช่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วรอรอถ่ายแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างพี่เจี๊ยบเป็นไงการจับมือครั้งนี้ความคาดหวังเป็นยังไงบ้างแต่ต้นปีของโปรเจกต์แรก
ก็จริงๆต้องบอกว่าเราทำงานกับดีฮับมาหลายเรื่องแล้วอะค่ะ ก็เรียกว่าเราวางใจแล้วก็สบายใจ แล้วก็เชื่อมั่นมากๆ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเราตั้งใจ ตั้งใจปั้นจริง ๆนะคะ แล้วก็เอ่อความน่าสนใจอย่างเอ่อเรื่องบทอย่างเมื่อกี้ที่พี่ตีบอกว่าอุ๊ยเราวางในหลากหลายมิติคือ แต่ยังไงก็เส้นรักเนี่ยต้องเหมือนแบบหวานฉ่ำอ่าค่ะก็ก็ต้องบอกว่าเรายิ่งพอเราปล่อย pilot ไปเนี่ยจะคิดว่าทั้งทีมงานคนทำเองนักแสดงเองก็มีกำลังใจ เพราะว่าพอเราปล่อยไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่หลักล้านในเวลารวดเร็วนะคะ ตอนนี้ total รวมนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบ ล้านแล้วทุกแพลตฟอร์มนะคะ เราก็เห็นว่าเออแฟนๆต่างชาติเขาให้การตอบรับดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยิ่งต้องตั้งใจทำมากๆค่ะ
ถ้าหนึ่งคนฝากจะได้ดูเมื่อไหร่
เออไตรมาสไหนจะได้ดูกันพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ก็ขอฝาก Knock Out นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็น WeTV Original อีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจทำมาก ๆ แล้วก็ปีนี้นะคะจะได้ดูแน่ ๆ ก็ราวๆเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็ฝากแฟน ๆ ชาวไทยแล้วก็แฟน ๆ ทั่วโลกไว้ด้วยเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
อ่ะ